สาธุ สวัสดีครับครับ ก็คลิปนี้นะผมนะก็ เราจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการขอเลขมงคล กันอีกแล้วนะครับนะหลังจากไม่ทำมานานนะครับนะวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ผมก็เลยคิดว่าเออพอดีว่างนะครับก็เลยมาตั้งโต๊ะ นะครับซื้อของมาขนมหวานผลไม้มาถวายพ่อพายกุมารและแม่ส้มเนาะ แล้วก็เลยขอ ขอเลขมงคลซะเลย <laughs> นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมนะเราก็จะมาจุดธูปพิเศษนะผมนะวันนี้นะจะเป็นการขอ เอ่อ ขอเลขจากพระ ขุนแผนองค์นี้นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนได้ชมกันนะเป็นขุนแผนที่ผมได้มาใหม่นะผมนะก็ บูชาแล้วรู้สึกว่าการเจรจาอะไรมันง่ายมากเลยครับผมนะซึ่งปกติเวลาไปคุยงานที่ผมทำมันเป็นงานแบบ ต้องคุยกับลูกค้าวันหลายร้อยคนนะวันนึงเกือบสองร้อยคน นะบางทีคุยไม่เข้าหูก็มีด่ามีอะไรเงี้ยแต่พอใช้องค์นี้ไปรู้สึกว่าความรู้สึกนะ คือมันเป็นความเชื่อของผมนะคือคุยแล้วมันคุยง่าย เอ้ยมันต่อรองอะไรมันง่ายมากเลยมันไม่ยุ่งยากเหมือนคราวก่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นความเชื่อนะส่วนบุคคลนะครับก็ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะผมนะ แต่ว่านะผมนะ อันที่จริงนะผมก็อยากจะเล่าอะไรมากมายที่ว่าประสบการณ์ที่ผมได้ได้ผ่านมาและ หลายๆท่านที่ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงได้เชื่อขนาดนี้ มันมีปูมเหตุที่มาที่ไปนะผมนะผมถึงได้กล้าพูดเลยว่า ของหลวงพ่อทิมเนี่ยพระหนึ่งห้าเนี่ยแท้แน่นอนนะผมนะเพราะว่ามันมีภูมิหลังที่มันซับซ้อนอะไรมากกว่านั้น ถ้าเกิดผมมีเวลานะผมใจกล้าพอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปนะขอเลขนะ ให้เพื่อนได้ชมกันเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังลำบากนะอยากได้เลขมงคลไปเสี่ยงดวงเผื่อจะได้โชคเผื่อพระพายกุมาร ที่อยู่ในขุนแผนตรงนี้นะจะให้โชคเพื่อนๆอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาจุดกันครับ ขอบารมีหลวงพ่อทิมนะครับแล้วก็พ่อพายกุมารและแม่ส้มนะครับช่วยประทานพรโชคลาภ เป็นตัวเลขผ่านธูปดอกนี้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมนะให้เพื่อนๆหลายท่านเขาได้มีโอกาสเอาเลขมงคลชุดนี้นะผมไปเสี่ยงดวง เพื่อจะได้รางวัลใหญ่นะผมนะเพื่อที่จะมาช่วยจุนเจือครอบครัวหรือท่านไหนที่กำลังลำบากกำลังต้องการใช้เงินด่วน นะครับขอบารมีหลวงพ่อทิมนะครับผมนะ แล้วก็พ่อพายกุมารและแม่ส้มนะครับช่วยประทานพรเนาะโชคลาภให้กับเพื่อนๆ ผ่านเป็นตัวเลขผ่านธูปดอกนี้ด้วยเถอะสาธุขอให้โดนรางวัลใหญ่เด้อ มาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมตั้งกล้อง ที่หนึ่ง มาทีนี้ผมตั้งกล้องเสร็จละ นะครับนี่ผมก็จะทำกล้องสองชุดนะครับผมก็ชุดหนึ่งจะถ่ายเลขธูปนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมเลยว่าเออเป็นตัวเลขอะไรเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน มาดูกันว่าพ่อพายที่อยู่ในกุมารขุนแผนองค์นี้ เขาจะให้โชคแบบมันแม่นหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายครั้งที่ผมทำคลิปเกี่ยวแนวนี้ก็มีหลายท่านที่เขาเอาไปตีความนะก็โดนเงินก็มีนะนะ ส่วนตัวผมเองก็โดนเฉียดไปครั้งหนึ่งเฉียดรางวัลใหญ่ครั้งหนึ่ง นะครับก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่มุมมองแต่ละคนมันมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะมองเห็นเป็นเลขเก้าบางคนอาจจะมองเห็นเป็นเลขหก นะบางคนอาจจะนะ คือจะบวกไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ มีมีบ้างนะผมนะซึ่งผมบอกเลยหลวงปู่ท่าน ถ้าไม่ลำบากจริงท่านไม่ให้ตรงๆหรอกครับผมเคยลองมาแล้วนะถ้าไม่แบบว่าไม่เอาตีนไก่ละผางจริงนะท่านไม่ให้ตรงๆหรอก ท่านจะต้องให้แบบเออไปคิดเอาเองบ้างนะครับไปบวก มันจะมีก็เรียกอะไรมีเซนส์มีอะไรสักอย่างทำให้เรารู้สึกเอ้ยมันต้องอย่างนี้สิมันจะมีเซนส์มาในฝันในอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆต้องลองอธิษฐานดู ครั้งที่ผมเคยขอไปนะครับผมนะที่ลำบากจริงช็อตจริงไม่มีตังค์เลย นะครับเอออันนั้นให้ตรงๆเลย นะครับก็ได้มาหลายหมื่นนะครับผมนะ แต่ก็อย่างว่านะครับนะก็เงินหมื่นก็มาใช้นุ่งใช้นี่อะไรก็แป๊บเดียวก็หมดละ ใครๆก็อยากโดนรางวัลใหญ่เนาะแต่ว่า มันก็แล้วแต่บุญวาสนานะผมนะ ว่าเราทำบุญมาดีแค่ไหนนะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะผมนะเพื่อนๆก็ลองชมกัน ในระหว่างที่รอธูปหมดดอกก็เหมือนเดิมผมนั่งฟังผมโม้ก่อน <laughs> ผมเป็นคนพูดอย่างนี้ครับผมนะพูดแล้วขำมุกตัวเอง <laughs> แล้วก็ไปพูดใครก็ไม่ค่อยขำแล้วพูดเองขำเองหมดนะครับ ในวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคลิปที่แล้วที่ผมไปทำถ่ายทำให้ลุงเขามาที่กรุงเทพนะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับนะ แล้วก็จะมีคลิปช่วงนึงที่ผมไปนะผมบอกเนี่ยคือที่ที่แรกลุงเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้พลัง เครื่องอะไรเครื่อง เป่ามวลสารอะไรเขาเนี่ยนะครับ ในความคิดแป๊บนะคือผมคิดว่าไอ้เครื่องนี้มันต้องเป็นเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็ก นะครับง่ายๆเลยหลักการง่ายๆคือคนที่ดีๆเขาจะคิดกันนะก็คือเขาคิดในแง่ดีนะคือไม่คิดแบบไปดูถูกอะไรเขานั้นก็คือ มันต้องมีคลื่นแม่เหล็กสักอย่างนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าในร่างกายของเราทุกส่วนนะครับเป็นเวลาขยับเนี่ยมันจะเป็นคลื่นไฟฟ้าสั่งจากสมองสั่งมาเป็นคลื่นไฟฟ้าหมด เพราะฉะนั้นแล้วผมนะถ้าเกิดเราเอาไอ้เครื่องเนี้ยที่เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมาเป่าเป่าอะไรเงี้ยนะในความคิดผมนะ มาคิดว่าน่าจะทำให้เนี่ยพลังไฟขึ้นในไฟฟ้าที่อยู่ในนิ้วในอะไรเงี้ยตาม อวัยวะของเราเนี่ยนะมันขยับได้ดีขึ้น นะครับตามทฤษฎีนะทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์นะครับนะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า อย่างคราวก่อนนู้นอะที่ไปทำเมื่อปีที่แล้วที่น้ำพลังแม่เหล็กที่เขาเอาน้ำผสมผสมของ แม่เหล็กมันด้วยผมเองก็ไม่รู้ขั้นตอนว่าทำไงนะแต่กินเข้าไปแล้วมันรู้สึกมันเหมือนกับ เป็นพลังแม่เหล็กอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็ทำให้มันมีนั่นแหละแต่ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วแต่ใครได้ไปลองก็ถ้าเกิดไปลองแล้วลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยก็ดีครับ แต่ความคิดผมนะคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ การเครื่องนั้นน่าจะเป็นเครื่องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กซะมากกว่านะครับ พอเราไปเป่าอะไรเงี้ยมันมีพลังไฟฟ้าไฟฟ้าสถิตใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้เวลามาใส่มาคล้องอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ นะมันเป็นคลื่นอะไรสักอย่างนะทำให้เรารู้สึกว่าเออไฟฟ้ามันเดินดีนะไฟฟ้าเดินตามเส้นตามเส้นเลือดอะไรเงี้ยมันเดินดีอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือความคิดของคนที่เขาแบบคิดแบบไปในทางที่ดีนะผมนะคิดในแง่ดีนะครับ ส่วนจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าพวกที่เห็นแล้วหัวเราะอะไรเงี้ยผมก็ไม่ว่าอะไรผมนะ ที่จริงผมไม่อยากจะ แบบว่าไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปก้อนหินไปเขวี้ยงที่มันเห่าตามข้างทาง <laughs> เสียเวลาผมแต่ว่าเออเอาสักหน่อยนึงแก้เหงานะครับแก้เหงา เพราะว่าผมว่าเพื่อนๆหลายท่านที่ดูอยู่แล้วก็คิดได้ด้วยว่า มันต้องมีนะต้องมีพวกติ่งพวกติ่งสิบเจ็ดติ่งเซ็งห้างอะไรมาเงี้ยอยู่แหละ แล้วผมคิดว่านะคนที่มาคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ไอ้พวกที่ตกจากห้างแหละ <laughs> นั่นที่ขายไม่ออกนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่คนที่เขาเริ่มรู้เริ่มหลักฐานอะไรเงี้ยเขาจะไม่มานั่นแล้วนะครับเขาจะเน้นแต่ดูพระดูอะไรอย่างเดียวแล้ว เขาจะไม่มาแซวไม่มาอย่างเงี้ยหรอกจะมีพวกติ่งพวกนี้แหละที่ขายพระไม่ได้ <laughs> นะครับมันก็จริงนะก็คือบางครั้งบางทีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะที่ว่าผมว่า อะไรรับกับอะไรนะคอมเมนต์คอมเมนต์มาเงี้ยต้องรับให้ได้ ทำไม่ใช่ทำตัวเป็นเด็กอะไรแบบนี้ ผมก็อยากจะบอกว่า เวลาผมเม้นตอบไปอะ ไอคนที่มาตอบเดือดดาลมาตอบผมเนี่ยมันยังไปทำตัวเป็นเด็กมันยังรับไม่ได้เลย <laughs> ใช่ไหม แต่ผมไม่ว่าอะไรหรอกก็มันเป็นความคิดของเขานะเราแค่ตอบโต้ไปตาม ตามน้ำนะตามน้ำนะครับ คือแรงมาก็แรงไปนะผมก็อย่างเงี้ย เบาดีมาผมก็ดีด้วยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับนะไอ้พวกเซียนมันชอบดูถูกหรือว่าคนโง่ ชอบว่าคนอื่นเขาโง่คิดว่ามันต้องรู้คนเดียวนะครับพระคนอื่นเก๊หมดพระมันแท้อยู่คนเดียวขายให้คนเดียว แต่เพื่อนๆเคยเห็นพวกมันแบบว่าเนี่ยพระที่ได้มาจากพวกห้างพวกนี้เคยเห็นไหมครับว่ามีประสบการณ์แบบ มีหลักฐานให้ดูแบบตาม แบบเต็มตาหรือเปล่ามีหรือเปล่าผมดูแล้วไม่มีนะผมหามาหลายปีไม่มี นะมีแต่ส่วนใหญ่เขามีข่าวว่านู่นนี่นั่นแล้วก็เอา เอารูปไปแปะนะ ยอมเสียให้โรงพิมพ์หน่อยเอาภาพพระไปแปะ มันไม่น่าใช่ นะครับผมคิดความคิดผมนะคือมัน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดมีมันต้องมีหลักฐานแบบจะๆให้เห็นบ้างที นะครับซึ่งพระของลุงสมศักดิ์เขามีนะผมนะมีหลักฐานให้เห็นจัดๆเลยถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เชื่ออาจจะผมขึ้นรูปให้ดู นี่นะครับเป็นหลักฐานยืนยันว่าพุทธคุณแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะผมนะ นะครับมันเป็นหนึ่งในล้านนะที่เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบเออหน้าบ้านเลยใช่ไหมครับมันเป็นอะไรที่แบบเออ เนี่ยมันหลักฐานมันต้องแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปบอกว่าเอ้ยมีประสบการณ์แต่ไม่มีหลักฐานอะไรให้เขาดูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่จะไปเช่าพระ กับพวกเซียนห้างพวกนี้นะพระแดงๆแพงๆเนี่ย ถ้าไม่ต้องถามกันเลยดีว่าแท้เปล่า ถ้าไม่ต้องถามพวกเขา ไม่ต้องถาม ท่านถามเลยว่าไหนขอดูหลักฐานประสบการณ์หน่อยสิ มีไหม เออหลักฐานประสบการณ์ที่ใช้แล้วมันมีประสบการณ์เนี่ย นะครับไม่ใช่ใช้แล้วไปตายโหงตายหาอะไร นะองค์เป็นล้านชอบไปตายหาก็ตายโหงก็มีไม่ใช่นะผมนะ ผมที่ผมกล้าการันตีเพราะว่าอะไร จากที่บอกไปตอนแรกนะก็คือมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นผมถึงได้เชื่อถึงขนาดนี้ นะครับที่จริงผมอ่ะเอ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยมาระวังนะเฉียดตายมาเยอะ นั้นแล้วผมก็รอดมาทุกครั้งนะผมนะ นะครับสาบานก็สาบานไปแล้วนี่ผมก็อยู่มาจะปีแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับสาบานถ้าเกิดผมพูดไม่จริงเนี่ยผมให้ผมตายภายในสามวันเจ็ดวันให้ชิบหายหมดทั้งครอบครัวนะผมก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลย นะครับ ก็เราเป็นคนจริงใจครับผมเราพูดจริงมันเป็นเรื่องจริงที่เราเจอมา เราจะไปจะไปกลัวทำไมผมไม่กลัวอยู่แล้วเนาะ ผมก็สาบานไปนี่จะปีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คือ อย่างหลาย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 อันที่แบบผมรอดมาอย่างเช่นฟ้าผ่าเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะก็คือ อันเนี้ยคือมันถ่ายไม่ทันจริงๆนะแล้วกล้องหน้ารถก็ไม่มีตอนนั้นนะมันนานแล้ว ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเร็วอ่ะไม่ถึงสิบวิอะไรเงี้ยมันแวบเดียวนะครับแต่ความคิดในแวบเดียวนะคือผมเห็น นะครับแต่คนอื่นเขาไม่ทันเห็นกันไง นะครับแต่ว่าผมก็มาเล่าส่วนใครจะเชื่อก็ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับผมนะมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับผมนะ ส่วนผมผมเชื่อครับผมเพราะว่าผมรอดมานะครับผมก็เลยเชื่อนะครับ องค์ที่ผมใช้อยู่นะองค์นั้นต่อให้ใครมาตื้อไงผมก็ไม่ปล่อย <laughs> นะครับผมเก็บไว้ใช้เรื่อยๆผมใช้วนไปเรื่อยๆชอบองค์ไหน ความรู้สึกตรงไหนผมก็จะจะใช้องค์นั้นครับผมเปลี่ยนสลับไปเรื่อยครับผมที่เรียงเรียงอยู่ข้างหลังเห็นไหม ครับ นะผมก็จะสลับใช้ไปเรื่อยแล้วผมไม่มีซ้ำนะครับบางทีใช้องค์นี้สักเดือนนึงนะครับเปลี่ยนมาใช้องค์นี้สักอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยแล้วแต่บางทีรู้สึกใช้องค์นี้แล้วเอ้ยวันนี้มันไม่ถูกโฉลกกับวันนี้เลย นะอย่างเช่น วันอังคารเงี้ยว่าไปไปคล้องเนื้อแดงเนื้ออย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ไงนะวันอังคารมันคล้องสีชมพูอะไรประมาณนี้มันจะถูกโฉลกมันจะรู้สึกว่าเออทำอะไรก็ราบรื่นนะในแต่ในวันนั้นมันก็ราบรื่น แต่วันไหนที่ เอ่อ ไม่ได้คล้องเลยโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับมีปัญหาตลอดคือเดี๋ยว มีรถตัดนงตัดหน้าเดี๋ยวนู่นแล้วผมทำงานเกี่ยวต้องขับรถทั้งวันนะครับผมนะโอ้โหความเสี่ยงสูงมากนะความเสี่ยงสูงมาก นะวันไหนไม่คล้องนี่ไม่ได้ต้องกลับมาเอาครับผมเพื่อความสบายใจแล้วก็ความมั่นใจในการขับรถใช้รถใช้ลานะครับนะ แต่ก็ยังว่านะครับนะก็ มันเป็นความเชื่อนะผมนะส่วนใคร ที่ดูผมแล้วไม่ชอบ หรือว่าไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปมันไม่ยากเลยนะผมนะบางคนเขาเดือดดาลมาเขามาคอมเมนต์ แล้วก็มาให้ผมด่า ผมเองก็ไม่ด่าจะด่าแบบว่าหยาบๆนะผมเองก็ด่าแบบผมขำไปแหละนะกลัวแบบกวนๆไป <laughs> แล้วก็คืออย่างว่ากวนมาเราก็กวนไปไงแรงมาแรงไปนะนะครับเราไม่มียอมอยู่แล้ว นะครับ คือ ถ้าคนที่เขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะก็คือเออ ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ ถ้าไม่เห็นต้องเป็นอะไรมากมายเลยนะอย่างผมไปดูห้องสิบเจ็ดมันทำคลิปเนี่ยมันเอาไปแบบเอาไปปนกันมั่วหมดเลยทั้งสิบเจ็ด สิบห้าเอามาขายเอามาเพื่อที่จะ ให้คนอื่นเขาซึมซับไงว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ผมยังไม่เข้าไปกวนเขาเลยปล่อยเขามันเป็นเรื่องของเขานะครับ ถ้าวันไหนเขาทำไปเอาเปรียบคนอื่นมากเกินเดี๋ยวเวรกรรมก็ตามเขาเองนะผมนะผมเชื่อเรื่องเวรกรรมนะผมเดี๋ยวก็ตามเขาเองนะครับ ใครเพราะฉะนั้นนะผมนะใครที่ดูอยู่ ถ้าเกิดผมทำคลิปไหนเงี้ย ท่านไม่ต้องมาแสดงโชว์พลังว่าท่านเก่งท่านเหนืออะไรกว่าใครแล้วผมนะท่านเชื่อแบบไหนก็ชอบแบบนั้นก็ไป นะชอบหนึ่งเจ็ดก็ไปหนึ่งเจ็ดครับผม ไม่ชอบช่องผมไม่ชอบวิธีการทำคลิปของผมหรือพระลุงพระอะไรเงี้ยท่านก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นเอง มันไม่มีเหตุอะไรที่แบบว่าต้องแบบให้มันเกิดเรื่องทะเลาะกันอะไรกันเลยมันเป็นเรื่องง่ายๆมากแค่เลื่อนผ่านไปนะครับไม่ชอบก็อย่าดูแค่นั้นเองนะครับ ผมอะคือ ช่องไอ้พวกคลิปสิบเจ็ดอะไรก็เยอะนะแต่ผมไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์อะไรแค่ไปดูเฉยๆนะเพราะถือว่ามันเป็นแนวทางของเขานะครับเราไม่ยุ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมมาห้องผมเนี่ยจะโดนพวกเนี้ยมาตลอด ให้ผมเดานะจากประสบการณ์เลยน่าจะเป็นพวกไอ้พวกแก๊งบนห้างกันแหละนะตกห้างกันไปหลายคนแล้ว นะคงจะหมั่นไส้มาตอบแบบกวนๆก็มีนะไม่กล้าเอาชื่อจริงอะไรมาลง <laughs> นะมีแต่อวตารอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วไม่กล้าเอาชื่อจริงหน้ารูปจริงมาลง ผมจะบอกให้เพื่อนนิดนึงนะคราวก่อนมันมีไอ้คนอยู่โคราชนะไอ้เปิดหน้าชื่ออะไรชัดเจนหมดเลยนะเพราะว่าพระเก๊ ผมไม่ถามลุงเขาแล้วผมเก็บหลักฐานหมดนะถามลุงแล้วลุงจะฟ้องไหมจะเอาไหม ลุงแกบอกแกยังไม่เอาช่างเขาเออปล่อยเข้าไป คือหลักฐานพูดขนาดนั้นแหละคือเป็นการกล่าวหาโดยตรงนะผมผ่าน ผ่านเขาเรียกอะไรนะผ่านคอมพิวเตอร์ผ่าน อะไรนี่แหละผ่านเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะสามารถเอาผิดได้นะแต่ว่าลุงเขาไม่เอา ผมเองก็เออถ้าเอาแล้วมันไปทำนะมันก็ยุ่งยากนะต้องไปขึ้นโซขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรเสียเวลานะครับ ลุงแกก็ใจดีแกก็ไม่เอาเรื่องนะก็ปล่อยเขาไปเขาอยากจะว่าอะไรก็ช่างเขาสุดท้ายก็เงียบหายไปเองคงรู้ตัวแหละ <laughs> แล้วคงรู้ตัวนะเออดีลุงเขาไม่เอาเรื่องก็ดีขนาดไหนแล้วเนาะ คือบางทีเราก็ไปกล่าวหาเขาว่าพระเก๊เนี่ยบางทีมันนะ เขาสแคปรูปทันนะมันก็อาจจะมีปัญหาแล้วยิ่งถ้ามีชื่อจริงไม่เป็นรูปจริงหน้าจริงชื่อจริงด้วยนะมันจะยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยนะบางทีอาจจะมีหมายศาลไปถึงบ้านเลยนะผมนะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆท่านไหนที่ดูนะก็ ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านครับผมนะอย่าไปว่าพระโอเคเลยผมยังไม่เคยไปว่าพระใครเก๊เลยนะครับมีแต่พวกสิบเจ็ดนี่แหละแต่ผมก็ไม่ได้เจาะจงนะว่าของใคร ผมก็แค่เอามาทำให้เพื่อนๆดูว่าเออเนี่ยมันเปรียบเทียบงี้แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าพระใครนะ ผมแค่ต้องการนะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออเนี่ยของแท้ของเก๊มันเป็นแบบนี้มันห่างกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆแต่ท่านก็ลองพิจารณาเองเนาะนะครับก็ไม่ชอบผมก็แค่เลื่อนผ่านกันเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมนะเพราะว่าผมทำนี่ผมไม่ได้เลยแล้วนะผมทำก็คือผมทำต้องการตามเจตนาคือเผยแพร่บารมีหลวงปู่ทิม ให้หลายๆท่านได้รู้จักได้ลองใช้ดูนะครับนะครับ ส่วนท่านไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับเป็นความเป็นสิทธิ์ของพวกท่านนะครับไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูธูปกัน มาเรามาวิเคราะห์เลขกันครับผม อ่า เหมือนตัวเลขเขาจะหัน อ่ะเดี๋ยวผมขยับตามหน่อย เอ๊ะเหมือนคราวนี้ เขาจะไม่ให้หรือเปล่าเนี่ยทำไมให้ ให้ไม่ค่อยชัดเจนเลย อืมเดี๋ยวนะ เท่าที่ผมดูนะ เอ่อ มีเลขเจ็ดตัวนึงละ เดี๋ยวนะ อ่ะข้างล่างมีอีกตัวนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูในคลิปอ่ะผมกลับข้างก่อน เพื่อนๆก็ลองสังเกตในคลิปเอาแล้วกันนะว่ามันเป็นเลขอะไรแต่มันมีแน่ๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปบวกลบคูณหารดูว่าวันนี้เป็นวันอะไร นะครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะมันต้องบวกลบ ต้องเพิ่มต้องลบผู้ชายบวกหนึ่งผู้หญิงลบหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะมันก็แล้วแต่ดวงนะผมก็แค่มาทำให้ดูว่าเออเนี่ยขุนแผนเนี่ยเขาให้เลขมาอย่างนี้ ส่วนใครจะไปตีความยังไงก็เป็นแล้วแต่ตาของพวกท่านนะครับผมนะถ้าท่านตาดี ท่านก็อาจจะได้รางวัลใหญ่นะครับนะเอาไปปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ส่วนตัวผมเมื่อกี้ผมเห็นเลขเจ็ดแล้วนะยังไงงวดนี้ผมต้องมีตั้งเจ็ดแหละต้องมีเลขเจ็ดอยู่ตัวนะ <laughs> ครับ โอเคเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาแว่นแป๊บนึง นะ มาละผมใส่แว่นละ ข่าวทำคลิปข่าวก่อนเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าเอ้ยบอกเลขหน่อย ผมก็เลยจะเดี๋ยวผมมาดูให้ผมจะบอกให้ว่าเลขผมเห็นเลขอะไรนะ อ่า อ่ะไล่แต่ข้างบนเลยนะผมนะ ข้างบนทวนทูบก็ เลขสองนะผมนะที่ผมเห็นนะ สอง แล้วก็ต่อลงมาตรงกลางก็จะเป็นเลข ไม่เจ็ดก็สี่นะ เพื่อนลองสังเกตเอาดูแล้วกันนะว่าเลขอะไรแต่ผม ผมรู้สึกว่ามันไม่เจ็ดก็สี่อ่ะ ครับ ส่วนตัวล่าง ตัวล่างสุดนี่ อืมมันก้ำกึ่งนะเพื่อนๆระหว่างหกกับห้าเนี่ย นะครับคือมันเป็นเลขแบบว่าเหมือนข้างล่างเป็นวงกลมนะแต่ว่าหางมันดันดันออกไปทางเนี้ย มันก็จะน่าจะเป็นเลขห้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะหัน หันธูปให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะเพื่อนๆลองดูนะเผื่อธูปมันล้มนะ อ่ะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นชัดๆแล้วเนาะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูว่ามันเป็นเลขอะไรนะ ครับผมก็แค่ทำหน้าที่ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วว่า มันเป็นอย่างนี้นะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วมีโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมนะก็ แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมว่างวดนี้ยังไงผมก็ ต้องมีเลขเจ็ดแหละตัวนะ <laughs> ไม่เจ็ดก็สี่เลยนะสองตัวเนี้ยตัวกลางนะส่วนบนเลขสองล่างเลขหกหรือเลขห้า ก็ลองวิเคราะห์เอาเองเนาะเดี๋ยว ในท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกทีเดี๋ยวผมจะให้เมียผมดูนะแล้วก็ให้เมียเขาบอกดูเพราะเมียผมเขาจะดูเป็นนะเขาจะบวกเป็น นะแล้วผมจะใส่ไว้ ใส่เลขไว้ในท้ายคลิปว่าเป็นเลขอะไรเพื่อนๆก็ลองอติดตามดูแล้วกันเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปแนวนี้แล้วก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมนะเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจนะในการทำคลิปเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับค่าทำผมอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ ค่าอะไรค่าจาก YouTube อะไรผมก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันสงครามโลก ครั้งที่สาม <laughs> นะทางสหรัฐเขาตัดหมดทุกอย่างเลยนะครับ ยูทูบเบอร์ระดับข้างล่างนี่คือไม่ได้รายได้อะไรสักอย่างแล้วสักบาทไม่ได้ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆท่านไหนที่นะอย่าลืมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ผมเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขไว้ให้เพื่อนๆนะแล้วก็ นะพระขุนแผนองค์นี้ที่เขา ได้มอบโชคให้เพื่อนๆเนาะถ้าท่านไหนที่ถูกรางวัลก็ นะทักทายบ้างอย่าลืมอย่าลืมสตร๊องเกอร์อย่างผมด้วยสวัสดีครับ